สรุปสั้นๆดูจาก line up คือ หลังจากจบไปสี่สัปดาห์เนี่ย ตอนนี้เราสรุปได้แล้วนะครับว่าบุรีรัมย์ยูไนเต็ด ได้ผู้เล่นชุดหลักแล้ว ชุดหลักแบบเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แบบ แทบจะไม่มีการเปลี่ยนแปลงเลย นะครับ และที่สำคัญ เป็นที่แน่นอนแล้วว่าตำแหน่งของธีราทรบุญมาทัน ตลอดทั้งฤดูกาลถ้าไม่เกิดการผิดพลาดอะไรนะครับจะเล่นตำแหน่งมิดฟิลด์ จะเล่นตำแหน่งทีมครับตำแหน่งมิดฟิลด์ครับสี่ สี่นัดที่ผ่านมามันชัดเจนขนาดขาดศศลักษณ์ไปเนี่ยยังเอารัตนากรใหม่คามิไปเล่นแบ็กซ้าย ดังนั้นตำแหน่งกองกลางของทาง บุรีรัมย์ โกรันคาวสิทธิ์จะยืนคู่กับ ธีราทรบุญมาทันสองคนนี้แน่นอนถ้าไม่เกิดบาดเจ็บหรือแบนจะเป็นสองคนนี้และสิบเอ็ดคนแรก ของทาง บุรีรัมย์ จะมีโอกาสเปลี่ยนได้แค่เพียงหนึ่งตำแหน่ง นี่สรุปนะจากสี่เกมนะก็คือ ตำแหน่งของพรรษาอ่า นะครับตำแหน่งของพรรษาเท่านั้นเองนอกนั้นจะล็อกสเปคแบบนี้เลยสิบเอ็ดคนแรกของทาง บุรีรัมย์ เออสควอตเล็กไหมก็ก็ถือว่าไม่ใหญ่นะถือว่าเล็กเหมือนกันนะอ่า